กฎการสำรองเงินไว้ยามจำเป็น เงินสำรองไม่ใช่เงินที่ทำให้คุณรวยทันที แต่คือเงินที่ปกป้องชีวิตคุณไม่ให้พังในวันที่ไม่คาดคิด ทำไมคนที่หาเงินเก่งถึงยังล้มได้ ในชีวิตจริงเรามักเห็นคนที่รายได้ดีหาเงินเก่งทำงานหนัก แต่กลับล้มลงอย่างรวดเร็วเมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝัน เช่นตกงานเจ็บป่วยธุรกิจสะดุดหรือภาระครอบครัวเข้ามาพร้อมกัน สิ่งที่ขาดไม่ใช่ความขยันไม่ใช่ความสามารถแต่คือเงินสำรองไว้ยามจำเป็น เงินสำรองคือหลักฐานของความมั่นคงทางการเงิน เป็นเสมือนเบาะรองรับชีวิต ที่ช่วยให้คุณไม่ต้องตัดสินใจผิดพลาดเพราะความกลัว ไม่ต้องกู้หนี้ดอกแพงและไม่ต้องพังทั้งระบบการเงินเพราะเหตุการณ์เพียงครั้งเดียว บทความนี้จะพาคุณเข้าใจกฎการสำรองเงินอย่างลึกซึ้ง และสามารถนำไปใช้ได้จริงตลอดชีวิต บทที่ 1 เงินสำรองคืออะไรและไม่ใช่อะไร เงินสำรองคือเงินที่เตรียมไว้สำหรับเหตุจำเป็นจริงๆ เช่น ตกงานหรือรายได้หยุดชะงัก เจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ เหตุฉุกเฉินในครอบครัว ค่าใช้จ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เงินสำรองไม่ใช่เงินลงทุนไม่ใช่เงินซื้อของฟุ่มเฟือย และไม่ใช่เงินที่หวังผลตอบแทนสูง เป้าหมายของเงินสำรองคือความปลอดภัย ไม่ใช่กำไร บทที่ 2 กฎข้อแรกของการสำรองเงินต้องแยกออกจากชีวิตประจำวัน ความผิดพลาดอันดับหนึ่งคือการเก็บเงินสำรองไว้ในบัญชีเดียวกับเงินใช้จ่าย เพราะสุดท้ายเงินจะค่อยๆหายไปโดยไม่รู้ตัว กฎสำคัญคือ แยกบัญชีเงินสำรองชัดเจน ไม่ผูกกับบัตรเดบิตที่ใช้ประจำ ไม่ใช้บัญชีนี้กับรายจ่ายทั่วไป ยิ่งหยิบยากเท่าไรเงินสำรองจะยิ่งอยู่รอดนานขึ้น บทที่ 3 ควรสำรองเงินเท่าไรถึงจะปลอดภัย กฎมาตรฐานคือ อย่างน้อย 3 เดือนของค่าใช้จ่ายสำหรับรายได้มั่นคง 6 เดือนสำหรับรายได้ไม่แน่นอน 92 เดือนสำหรับฟรีแลนซ์หรือเจ้าของธุรกิจ การคำนวณไม่ใช่จากรายได้แต่จากค่าใช้จ่ายที่จำเป็นจริงๆ เช่นค่าอาหารค่าเช่าค่าผ่อนค่ารักษา บทที่ 4 กฎการสร้างเงินสำรองสำหรับคนรายได้น้อย หลายคนคิดว่าเงินน้อยไม่มีทางเก็บเงินสำรองได้ความจริงคือ คนรายได้น้อยยิ่งต้องมีเงินสำรองมากกว่าคนอื่น กฎสำคัญคือ เริ่มจากจำนวนเล็กมาก เก็บก่อนใช้แม้เพียงเล็กน้อย สม่ำเสมอสำคัญกว่าจำนวน เงินสำรองไม่ได้สร้างจากเงินก้อนใหญ่แต่สร้างจากวินัยเล็กๆทุกเดือน บทที่ 5 เก็บเงินสำรองไว้ที่ไหนดี เงินสำรองต้องมีคุณสมบัติ 3 อย่าง ปลอดภัย ถอนง่าย มูลค่าไม่ผันผวน ตัวเลือกที่เหมาะสมเช่น บัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง กองทุนตลาดเงิน ฝากประจำแบบถอนได้ อย่าเอาเงินสำรองไปเสี่ยงเพราะวันที่คุณต้องใช้คือวันที่คุณไม่มีเวลารอ บทที่ 6 กฎเหล็กห้ามแตะเงินสำรองถ้ายังไม่จำเป็นจริง คำว่าจำเป็นไม่ได้แปลว่าอยากได้หรือรู้สึกควรให้รางวัลตัวเอง ใช้เงินสำรองเมื่อ รายได้หยุดจริง ไม่มีทางเลือกอื่น เป็นเหตุฉุกเฉินแท้จริง ถ้าแตะโดยไม่จำเป็นเงินสำรองจะไม่เคยเต็ม บทที่ 7 เมื่อใช้เงินสำรองแล้วต้องทำอย่างไรต่อ หลังใช้เงินสำรองกฎสำคัญคือ หยุดลงทุนชั่วคราว โฟกัสเติมเงินสำรองกลับสู่จำนวนเป้าหมายเดิม อย่าปล่อยให้เงินสำรองพร่องโดยไม่เติมเพราะความเสี่ยงยังไม่หายไป บทที่ 8 เงินสำรองกับสภาพจิตใจ เงินสำรองไม่ได้ให้แค่ความปลอดภัยทางการเงินแต่ให้ความสงบทางใจ คนที่มีเงินสำรอง ตัดสินใจได้ดีขึ้น ไม่ตื่นตระหนกเมื่อเกิดปัญหา ไม่ยอมรับเงื่อนไขที่เอาเปรียบ นี่คือพลังเงียบที่คนมองไม่เห็น บทที่ 9 ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเงินสำรอง คิดว่าเงินสำรองคือเงินเหลือ คิดว่ามีประกันแล้วไม่ต้องมีเงินสำรอง คิดว่าลงทุนแทนเงินสำรองได้ ทั้งหมดนี้คือความเข้าใจผิดเงินสำรองคือหลักฐานไม่ใช่ทางเลือกเสริม บทที่ 10 เงินสำรองคือฐานของอิสรภาพทางการเงิน ไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายรวยแค่ไหนถ้าไม่มีเงินสำรองทุกความฝันก็เปราะบาง เงินสำรองคือ จุดเริ่มต้นของการลงทุน เกราะป้องกันหนี้ ฐานของอิสรภาพ บทสรุป เงินสำรองคือความรักที่คุณมีให้ตัวเองในอนาคต การสำรองเงินไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยแต่คือความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเริ่มจากศูนย์หรือมีเงินไม่มาก หากคุณเริ่มสร้างเงินสำรองตั้งแต่วันนี้ คุณกำลังสร้างความปลอดภัยให้ตัวเองและคนที่คุณรัก เงินสำรองอาจไม่ทำให้คุณโดดเด่นในวันนี้ แต่จะช่วยให้คุณยืนอยู่ได้ในวันที่โลกไม่ใจดี ทำไมจึงต้องสำรองเงินหรือมีเงินสำรองไว้ เงินสำรองไม่ใช่เรื่องของความกลัว แต่คือเรื่องของความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองและคนที่เรารัก ชีวิตที่ดูมั่นคงอาจเปราะบางกว่าที่คิด ในวันที่รายได้ยังเข้ามาสม่ำเสมอสุขภาพยังแข็งแรง และชีวิตยังดูเหมือนเดินไปข้างหน้าอย่างราบรื่น หลายคนมักคิดว่าเงินสำรองยังไม่จำเป็น หรือไว้มีเงินเหลือก่อนค่อยเก็บ ความคิดเช่นนี้ฟังดูสมเหตุสมผลในช่วงเวลาที่ทุกอย่างยังปกติ แต่ในความเป็นจริงชีวิตของมนุษย์ไม่ได้ดำเนินไปเป็นเส้นตรง เหตุไม่คาดฝันสามารถเกิดขึ้นได้เสมอโดยไม่สนใจว่าเราจะพร้อมหรือไม่ เงินสำรองจึงไม่ใช่เรื่องของการคิดลบหรือการคาดหวังสิ่งร้าย แต่คือการยอมรับความจริงของชีวิตและเตรียมตัวรับมืออย่างมีสติ บทความนี้จะอธิบายอย่างลึกซึ้งว่าทำไมมนุษย์ทุกคนจึงควรมีเงินสำรอง ไม่ว่าคุณจะมีรายได้มากหรือน้อย อยู่ในช่วงชีวิตใดหรือมีความฝันใหญ่แค่ไหนก็ตาม บทที่ 1 ความไม่แน่นอนคือสิ่งเดียวที่แน่นอนในชีวิต ชีวิตมนุษย์เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนตั้งแต่เรื่องเล็กไปจนถึงเรื่องใหญ่เช่น การเจ็บป่วยที่ไม่ได้อยู่ในแผน การตกงานหรือรายได้หายกระทันหัน อุบัติเหตุที่สร้างภาระค่าใช้จ่าย วิกฤตเศรษฐกิจหรือเหตุการณ์ระดับประเทศ ไม่มีใครสามารถควบคุมเหตุการณ์เหล่านี้ได้ทั้งหมด แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือการเตรียมตัว เงินสำรองคือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เรารับมือ กับความไม่แน่นอนเหล่านี้โดยไม่ล้มทั้งระบบชีวิต บทที่ 2 เงินสำรองคือเกราะป้องกันการเป็นหนี้ หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่สุดของการมีเงินสำรอง คือการป้องกันไม่ให้ชีวิตตกสู่กับดักหนี้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน คนที่ไม่มีเงินสำรองมักไม่มีทางเลือกมากนักนอกจาก กู้เงิน ใช้บัตรเครดิต หยิบยืมจากคนรอบตัว การแก้ปัญหาด้วยหนี้อาจช่วยให้ผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ แต่จะสร้างภาระระยะยาวที่หนักกว่าเดิมเงินสำรองจึงเปรียบเสมือน ด่านแรกที่ช่วยหยุดปัญหาไม่ให้ลุกลาม บทที่ 3 ทำไมคนรายได้น้อยยิ่งต้องมีเงินสำรอง หลายคนเข้าใจผิดว่าเงินสำรองเป็นเรื่องของคนมีรายได้สูง แต่ในความจริงกลับตรงกันข้ามคนรายได้น้อยหรือรายได้ไม่แน่นอน คือกลุ่มที่ควรมีเงินสำรองมากที่สุดเพราะ รายได้หยุดแล้วกระทบทันที ความสามารถในการกู้มีจำกัด ความผิดพลาดเล็กน้อยอาจพังทั้งระบบ เงินสำรองช่วยให้คนรายได้น้อยมีพื้นที่หายใจ และไม่ต้องตัดสินใจผิดเพราะความกลัว บทที่ 4 เงินสำรองกับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เงินไม่ได้มีแค่คุณค่าทางตัวเลข แต่มีคุณค่าทางศักดิ์ศรีคนที่ไม่มีเงินสำรองมักต้อง ทนอยู่กับงานที่ไม่เป็นธรรม ยอมรับเงื่อนไขที่เอาเปรียบ ไม่กล้าปฏิเสธสิ่งที่ทำร้ายตัวเอง ในทางกลับกันคนที่มีเงินสำรองมีอิสระในการเลือกมากกว่า เพราะเขาไม่ถูกบังคับด้วยความกลัวทันที เงินสำรองจึงเป็นหลักฐานของศักดิ์ศรีและอิสรภาพขั้นต้น บทที่ 5 เงินสำรองช่วยให้การตัดสินใจดีขึ้น ในภาวะวิกฤตสมองของมนุษย์มักตัดสินใจจากอารมณ์มากกว่าเหตุผล ความกลัวความตื่นตระหนกและความกดดัน อาจทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย เงินสำรองช่วยลดแรงกดดันเหล่านี้ทำให้เรามีเวลา คิดอย่างรอบคอบ เปรียบเทียบทางเลือก เลือกทางออกที่ดีที่สุด บางครั้งสิ่งที่เงินสำรองซื้อได้ไม่ใช่ของหรือบริการแต่คือเวลาในการคิด บทที่ 6 เงินสำรองไม่ใช่เรื่องของความรวยแต่คือความอยู่รอด หลายคนเข้าใจผิดว่าเงินสำรองเป็นเรื่องของการวางแผนรวย แต่ในความจริงเงินสำรองคือเรื่องของการไม่พัง ก่อนจะคิดเรื่องรวยเสียอีก ถ้าไม่มีเงินสำรอง การลงทุนอาจต้องหยุดกลางคัน ความฝันอาจต้องพับเก็บ ชีวิตอาจถอยหลังเพียงเพราะเหตุเดียว เงินสำรองคือหลักฐานที่ทำให้ทุกแผนในชีวิตมีโอกาสสำเร็จ บทที่ 7 เงินสำรองกับสุขภาพกายและใจ ความเครียดทางการเงินเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของปัญหาสุขภาพ ทั้งทางกายและใจคนที่ไม่มีเงินสำรองมักเผชิญกับ ความวิตกกังวลเรื้อรัง นอนไม่หลับ ความเครียดสะสม ในขณะที่คนที่มีเงินสำรองแม้จะไม่ได้ร่ำรวย ก็มีความสงบทางใจมากกว่า เพราะรู้ว่าตัวเองมีเบาะรองรับเมื่อเกิดปัญหา บทที่ 8 เงินสำรองกับความรับผิดชอบต่อคนที่เรารัก สำหรับหลายคนชีวิตไม่ได้มีแค่ตัวเองแต่มีครอบครัวพ่อแม่ลูก หรือคนที่ต้องพึ่งพาหากเกิดเหตุไม่คาดฝัน เงินสำรองคือสิ่งที่ช่วยปกป้องไม่ให้ภาระทั้งหมดตกไปอยู่บนไหล่ของคนที่เรารัก การมีเงินสำรองจึงไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่คือการแสดงความรับผิดชอบและความรักในรูปแบบที่เป็นรูปธรรม บทที่ 9 เงินสำรองกับอิสรภาพทางการเงินในอนาคต เงินสำรองคือก้าวแรกของการวางแผนอิสรภาพทางการเงินเพราะ ช่วยให้คุณกล้าลงทุนอย่างมีสติ ลดความเสี่ยงของการล้มทั้งระบบ เป็นฐานให้สร้างสินทรัพย์อื่นต่อไป หากไม่มีเงินสำรองการพูดถึงอิสรภาพทางการเงินอาจเป็นเพียงแนวคิดที่เปราะบาง บทที่ 10 ความเข้าใจผิดที่ทำให้คนไม่สร้างเงินสำรอง คิดว่าไว้รวยก่อนค่อยเก็บ คิดว่ามีประกันแล้วพอ คิดว่าเหตุร้ายจะไม่เกิดกับตัวเอง ความคิดเหล่านี้ทำให้คนจำนวนมากเริ่มต้นช้าเกินไปหรือไม่เริ่มเลย บทที่ 11 เงินสำรองคือวินัยไม่ใช่จำนวนเงิน หลายคนรอให้มีเงินก้อนใหญ่ก่อนค่อยเริ่มแต่ความจริงคือเงินสำรองสร้างจาก วินัย ความสม่ำเสมอ การให้ความสำคัญ แม้เริ่มจากจำนวนเล็กน้อยก็มีค่ามากกว่าการไม่เริ่มเลย บทที่ 12 หากไม่มีเงินสำรองชีวิตจะเสี่ยงแค่ไหน ลองจินตนาการว่าหากพรุ่งนี้รายได้คุณหยุด3 เดือน ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรหากคำตอบคือความกังวลความกลัว และความไม่แน่นอนนั่นคือสัญญาณว่าคุณควรเริ่มสร้างเงินสำรองตั้งแต่วันนี้ บทที่ 13 เงินสำรองกับความสงบในระยะยาว ความมั่นคงทางการเงินไม่ได้วัดจากยอดเงินในบัญชีเพียงวันเดียว แต่จากความสามารถในการรับมือกับเหตุไม่คาดฝันในระยะยาว เงินสำรองคือหัวใจของความมั่นคงนั้น บทสรุป เงินสำรองคือความเมตตาที่คุณมีต่อตัวเองในอนาคต การสำรองเงินไม่ใช่เรื่องของความกลัว แต่คือการยอมรับความจริงของชีวิต และเลือกดูแลตัวเองอย่างมีความรับผิดชอบ ไม่ว่าคุณจะมีรายได้มากหรือน้อย การมีเงินสำรองคือการบอกกับตัวเองว่า ฉันไม่ทอดทิ้งตัวเองในวันที่ลำบาก เงินสำรองอาจไม่ทำให้ชีวิตคุณหวือหวา แต่จะทำให้ชีวิตคุณไม่พังและนั่นคือคุณค่าที่ประเมินราคาไม่ได้ หากไม่มีเงินสำรองชีวิตคุณจะเกิดอะไรขึ้น เงินสำรองไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ชีวิตหรูหราแต่คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตไม่พัง วันที่ทุกอย่างดูปกติอาจเป็นวันที่อันตรายที่สุด ในวันที่เงินเดือนยังเข้ารายได้ยังพอหมุนสุขภาพยังไม่ส่งสัญญาณเตือน ชีวิตดูเหมือนดำเนินไปได้หลายคนจึงมองข้ามความสำคัญของเงินสำรอง เพราะคิดว่ายังไม่จำเป็น หรือเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ความจริงคือวันที่ทุกอย่างดูปกติที่สุดอาจเป็นวันที่ชีวิตเปราะบางที่สุด เพราะเราไม่ได้เตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดคิดเลย บทความนี้ไม่ได้เขียนเพื่อสร้างความกลัว แต่เขียนเพื่อสะท้อนความจริงของชีวิตว่าหากไม่มีเงินสำรอง ชีวิตของคุณอาจต้องเผชิญกับอะไรบ้างเพื่อให้คุณตระหนัก และเริ่มต้นดูแลตัวเองอย่างจริงจังก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป บทที่ 1 รายได้สะดุดเท่ากับชีวิตสะดุดทันที หากคุณไม่มีเงินสำรองวันที่รายได้หยุดคือวันที่ชีวิตเริ่มติดลบ ไม่ว่าจะเป็นการตกงานธุรกิจชะลอลูกค้าหายหรือเหตุสุดวิสัยใดๆ ค่าใช้จ่ายยังคงเดินต่อแต่รายได้กลับหยุดนิ่ง ผลที่เกิดขึ้นคือ ค่าเช่าค่าผ่อนค่าสาธารณูปโภคเริ่มค้าง ความกังวลเพิ่มขึ้นทุกวัน การตัดสินใจเริ่มมาจากความกลัวไม่ใช่เหตุผล เงินสำรองคือสิ่งเดียวที่ช่วยซื้อเวลาให้คุณได้ตั้งหลักใหม่ บทที่ 2 หนี้จะกลายเป็นทางออกเดียว เมื่อไม่มีเงินสำรองทางเลือกจะค่อยๆหายไปเหลือเพียงการกู้ยืม ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลหรือหนี้นอกระบบ ปัญหาคือหนี้ไม่เพียงแก้ปัญหาระยะสั้นแต่สร้างปัญหาระยะยาว ดอกเบี้ยกัดกินรายได้ ความเครียดสะสม วงจรหนี้ที่หลุดยาก เงินสำรองคือกำแพงที่ป้องกันไม่ให้คุณต้องเดินเข้าสู่วงจรนี้ บทที่ 3 สุขภาพจะถูกละเลย เมื่อเงินขาดมือสุขภาพมักเป็นสิ่งแรกที่ถูกละเลยเช่น เลื่อนการรักษา ไม่กล้าตรวจ ฝืนทำงานทั้งที่ร่างกายไม่ไหว ผลลัพธ์คือปัญหาสุขภาพเล็กๆอาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ ที่ต้องใช้เงินมากกว่าเดิมเงินสำรองช่วยให้คุณเลือกดูแล สุขภาพอย่างเหมาะสมไม่ใช่เพราะจำใจ บทที่ 4 ศักดิ์ศรีและความมั่นใจจะค่อยๆลดลง การไม่มีเงินสำรองทำให้หลายคนต้องยอมรับเงื่อนไขที่ไม่เป็นธรรม เช่นงานที่เอาเปรียบคำพูดที่ทำร้ายหรือสถานการณ์ที่ไม่ควรอดทน เมื่อคุณไม่มีทางเลือกความมั่นใจและศักดิ์ศรีจะค่อยๆ ถูกบั่นทอนและส่งผลต่อคุณค่าในตัวเองในระยะยาว บทที่ 5 ความเครียดจะกลายเป็นเรื่องปกติของชีวิต ความไม่มั่นคงทางการเงินส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพจิต คนที่ไม่มีเงินสำรองมักเผชิญกับ ความวิตกกังวลเรื้อรัง การนอนไม่หลับ อารมณ์หงุดหงิดง่าย ชีวิตที่ต้องอยู่กับความกลัวตลอดเวลา คือราคาที่แพงมากของการไม่มีเงินสำรอง บทที่ 6 ครอบครัวและคนที่คุณรักจะได้รับผลกระทบ เมื่อคุณล้มคนที่คุณรักจะล้มไปด้วยหากไม่มีเงินสำรอง ภาระจะถูกส่งต่อไปยังพ่อแม่คู่ชีวิตหรือแม้แต่ลูกๆโดยไม่ตั้งใจ เงินสำรองคือเกราะป้องกันไม่ให้ความรักกลายเป็นภาระ บทที่ 7 โอกาสในชีวิตจะหายไป หลายโอกาสในชีวิตต้องการความพร้อมทางการเงินเช่น การเปลี่ยนอาชีพ การเรียนรู้ทักษะใหม่ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ หากไม่มีเงินสำรองคุณอาจต้องปฏิเสธโอกาสดีๆ เพียงเพราะไม่มีความพร้อมพื้นฐาน บทที่ 8 การตัดสินใจจะสั้นและเสี่ยงมากขึ้น เมื่อถูกกดดันด้วยการเงินการตัดสินใจมักเน้นเอาตัวรอดระยะสั้นเช่น รับงานที่ไม่เหมาะ ลงทุนเสี่ยงเกินตัว เชื่อคำชวนที่ดูรวยเร็ว เงินสำรองช่วยให้คุณไม่ต้องเร่งตัดสินใจผิดพลาด บทที่ 9 แผนชีวิตระยะยาวจะพังง่าย ไม่ว่าจะเป็นแผนเกษียณแผนลงทุนหรือความฝันใดๆ หากไม่มีเงินสำรองแผนเหล่านี้จะเปราะบางมาก เพราะเหตุไม่คาดฝันเพียงครั้งเดียวอาจทำให้ทุกอย่างต้องเริ่มใหม่จากศูนย์ บทที่ 10 วงจรชีวิตติดลบจะเกิดซ้ำ เมื่อไม่มีเงินสำรองปัญหาหนึ่งจะนำไปสู่อีกปัญหาหนึ่ง นี่ความเครียดสุขภาพแย่ รายได้ลดหนี้เพิ่มวงจรนี้จะวนซ้ำจนกว่าจะมีจุดหยุด เงินสำรองคือจุดหยุดที่สำคัญที่สุด บทที่ 11 ความสงบในใจจะหายไป ความสงบไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยแต่เป็นพื้นฐานของชีวิตที่ดี การไม่มีเงินสำรองทำให้คุณต้องอยู่กับความไม่แน่นอนตลอดเวลา แม้ในวันที่ยังไม่เกิดปัญหา บทที่ 12 ชีวิตจะถูกจำกัดด้วยความกลัว ความกลัวการขาดเงินจะกำหนดการตัดสินใจแทบทุกเรื่อง ตั้งแต่เรื่องงานความสัมพันธ์ไปจนถึงความฝัน เงินสำรองช่วยปลดล็อกชีวิตจากกรงของความกลัวนี้ บทที่ 13 วันที่เลวร้ายจะเลวร้ายกว่าที่ควร เหตุร้ายไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ทั้งหมดแต่สามารถทำให้เบาลงได้ หากไม่มีเงินสำรองเหตุการณ์เดียวอาจทำลายหลายด้านของชีวิตพร้อมกัน บทสรุป เงินสำรองคือความเมตตาต่อตัวเอง การมีเงินสำรองไม่ใช่การเตรียมตัวเพื่อความล้มเหลว แต่คือการเตรียมตัวเพื่อไม่ให้ล้มหนักเกินไปในวันที่ชีวิตไม่เป็นใจ หากวันนี้คุณยังไม่มีเงินสำรองอย่าตำหนิตัวเอง แต่จงเริ่มต้นเพราะการเริ่มวันนี้คือการปกป้องตัวคุณในอนาคต กฎเกณฑ์การใช้เงินสำรองและกฎในการนำเงินสำรองมาใช้ เงินสำรองจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อคุณใช้มันถูกเวลาถูกเหตุผลและรู้วิธีฟื้นฟูกลับมา เงินสำรองไม่ได้มีไว้ใช้ตามใจแต่มีไว้ใช้ตามกฎ หลายคนเข้าใจว่าเงินสำรองคือเงินที่เก็บไว้ แล้วสามารถหยิบออกมาใช้เมื่ออยากใช้หรือเมื่อรู้สึกตึงมือ ความเข้าใจเช่นนี้ทำให้เงินสำรองหมดไปอย่างรวดเร็ว และไม่สามารถทำหน้าที่ที่แท้จริงของมันได้ ความจริงแล้วเงินสำรองคือเงินที่ต้องมีกฎชัดเจนในการใช้มากกว่าเงินประเภทอื่น เพราะหากใช้ผิดเงินสำรองจะไม่ต่างจากเงินออมทั่วไป และจะไม่เหลืออยู่ในวันที่จำเป็นจริงๆ บทความนี้จะอธิบายอย่างละเอียดถึง กฎเกณฑ์การใช้เงินสำรองและกฎในการนำเงินสำรองมาใช้ เพื่อให้เงินก้อนนี้ปกป้องชีวิตคุณได้จริงตลอดระยะยาว บทที่ 1 แยกให้ออกระหว่างจำเป็นกับอยากได้ กฎข้อแรกและสำคัญที่สุด คือการแยกความแตกต่างระหว่างคำว่าจำเป็นและอยากได้ เหตุจำเป็นจริงได้แก่ รายได้หยุดชะงักหรือหายไป เจ็บป่วยอุบัติเหตุหรือค่ารักษาที่เลี่ยงไม่ได้ ค่าใช้จ่ายฉุกเฉินที่กระทบการดำรงชีวิต สิ่งที่ไม่ถือว่าเป็นเหตุจำเป็น อยากพักผ่อน รู้สึกเหนื่อยอยากให้รางวัลตัวเอง โปรโมชั่นหรือโอกาสที่ดูคุ้ม เงินสำรองมีไว้รับมือ เหตุการณ์ ไม่ใช่ อารมณ์ บทที่ 2 ใช้เงินสำรองเมื่อรายได้หยุดไม่ใช่เมื่อเงินตึง ความผิดพลาดที่พบบ่อยคือการนำเงินสำรองมาใช้เพียงเพราะเงินเดือนใกล้หมด หรือรายจ่ายเดือนนั้นสูงกว่าปกติ กฎที่ถูกต้องคือ ใช้เมื่อรายได้หยุดหรือขาดหายจริง ไม่ใช้เพียงเพราะบริหารเงินพลาด เงินสำรองไม่ใช่ตัวแก้ปัญหาการใช้เงินเกินตัวแต่คือเครื่องมือรับมือวิกฤต บทที่ 3 ใช้เท่าที่จำเป็นไม่ใช่ใช้ให้สบาย เมื่อจำเป็นต้องใช้เงินสำรองกฎสำคัญคือ ใช้เท่าที่จำเป็นที่สุด ไม่ใช่ใช้เพื่อรักษามาตรฐานชีวิตเดิมทั้งหมด ตัวอย่าง ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น เลือกทางเลือกที่ประหยัดกว่า ยอมปรับวิถีชีวิตชั่วคราว เงินสำรองมีไว้ยืดเวลาไม่ได้มีไว้คงความสบาย บทที่ 4 ใช้เงินสำรองเป็นงวดไม่ใช่ครั้งเดียว อีกหนึ่งกฎสำคัญคือไม่ควรถอนเงินสำรอง ออกมาใช้ก้อนใหญ่ในครั้งเดียวหากไม่จำเป็น แนวทางที่เหมาะสม วางแผนใช้เป็นรายเดือน ประเมินสถานการณ์เป็นระยะ ควบคุมอัตราการใช้ การใช้แบบมีจังหวะจะช่วยให้เงินสำรองอยู่ได้นานขึ้น บทที่ 5 ห้ามใช้เงินสำรองไปลงทุนหรือเสี่ยง แม้ในช่วงวิกฤตหลายคนคิดว่า ถ้าเอาเงินสำรองไปลงทุนอาจได้เงินเพิ่ม แต่นี่คือความเสี่ยงที่อันตรายมาก กฎเหล็กคือ เงินสำรองห้ามใช้เพื่อการลงทุน ห้ามนำไปหมุนหวังผลกำไร เพราะวันที่คุณใช้เงินสำรองคือวันที่คุณรับความเสี่ยงเพิ่มไม่ได้ บทที่ 6 ห้ามใช้เงินสำรองเพื่อช่วยคนอื่นจนตัวเองเสี่ยง ความมีน้ำใจเป็นสิ่งดีแต่เงินสำรองมีไว้ปกป้องชีวิตคุณเป็นอันดับแรก กฎที่ควรจำ ช่วยได้เฉพาะส่วนที่ไม่กระทบความอยู่รอด อย่าใช้เงินสำรองจนตัวเองไม่มีเบาะรองรับ การช่วยคนอื่นโดยทำให้ตัวเองล้มไม่ใช่ความเมตตาที่แท้จริง บทที่ 7 เมื่อเริ่มใช้เงินสำรองต้องหยุดการลงทุนอื่นทันที เมื่อคุณแตะเงินสำรอง นั่นคือสัญญาณว่าชีวิตกำลังอยู่ในโหมดป้องกันไม่ใช่โหมดเติบโต กฎที่ควรทำ หยุดลงทุนเสี่ยงชั่วคราว ชะลอการซื้อทรัพย์สินใหม่ โฟกัสการรักษาสภาพคล่อง บทที่ 8 ต้องมีแผนฟื้นฟูเงินสำรองทุกครั้งที่ใช้ การใช้เงินสำรองโดยไม่มีแผนเติมกลับ คือการเปิดประตูให้ความเสี่ยงในอนาคต กฎสำคัญ ทุกครั้งที่ใช้ต้องมีแผนฟื้นฟู กำหนดระยะเวลาเติมกลับ ตั้งเป้าหมายชัดเจน เงินสำรองไม่ควรพร่องนานเกินความจำเป็น บทที่ 9 ห้ามใช้เงินสำรองจนเหลือศูนย์หากยังมีทางเลือกอื่น การใช้เงินสำรองจนหมดคือการตัดเบาะรองรับสุดท้ายของชีวิต กฎคือ เก็บเงินสำรองส่วนหนึ่งไว้เสมอ มองหาทางเลือกอื่นก่อนเช่นลดรายจ่ายหรือหารายได้เสริม บทที่ 10 ใช้เงินสำรองอย่างมีสติไม่ใช่ด้วยความตื่นตระหนก ความตื่นตระหนกทำให้เงินสำรองหมดเร็วเกินจำเป็น กฎสำคัญคือ ประเมินสถานการณ์จริง วางแผนใช้ก่อนถอน ไม่ตัดสินใจในวันที่อารมณ์รุนแรง บทที่ 11 เงินสำรองไม่ใช่เงินแก้ปัญหาพฤติกรรมการเงิน หากปัญหามาจากการใช้เงินเกินตัว การแต่งเงินสำรองจะยิ่งทำให้ปัญหาซ้ำซ้อน ต้องแก้ที่พฤติกรรมไม่ใช่เงินสำรอง บทที่ 12 สร้างวินัยการใช้เงินสำรองตั้งแต่วันแรก กฎทั้งหมดจะมีความหมายก็ต่อเมื่อคุณยึดถือมันอย่างจริงจัง ตั้งแต่เริ่มสร้างเงินสำรองไม่ใช่รอให้เกิดวิกฤตแล้วค่อยคิด บทสรุป เงินสำรองคือเส้นชีวิตต้องใช้ด้วยความเคารพ เงินสำรองไม่ใช่เงินธรรมดาแต่คือเส้นชีวิตที่ช่วยพยุงคุณในวันที่อ่อนแรงที่สุด การใช้เงินสำรองอย่างมีวินัย คือการเคารพตัวเองในปัจจุบันและปกป้องตัวเองในอนาคต ใช้เงินสำรองให้ถูกครั้งเดียวอาจช่วยชีวิตคุณได้ทั้งชีวิต ทำไมมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่เตรียมเงินสำรองและจะจัดการปัญหานี้อย่างไร ปัญหาเงินสำรองไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงินอย่างเดียว แต่คือปัญหาเรื่องความคิดพฤติกรรมและความเข้าใจต่อชีวิต ทั้งที่รู้ว่าเสี่ยงแต่ทำไมยังไม่เตรียม หากถามคนส่วนใหญ่ว่าเงินสำรองสำคัญไหม เกือบทุกคนจะตอบว่าสำคัญแต่เมื่อถามต่อว่าตอนนี้คุณมีเงินสำรองเพียงพอหรือยัง คำตอบกลับกลายเป็นความเงียบความอึดอัดหรือการหลบเลี่ยง นี่คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตมนุษย์เรารู้ว่าควรทำ แต่ไม่ทำและปล่อยให้ความเสี่ยงดำเนินต่อไปโดยหวังว่าเหตุร้ายจะยังไม่เกิดกับเรา บทความนี้จะพาไปสำรวจอย่างลึกซึ้งว่า ทำไมมนุษย์ส่วนใหญ่จึงไม่เตรียมเงินสำรองและที่สำคัญกว่านั้นคือ เราจะจัดการปัญหานี้ได้อย่างไรอย่างเป็นรูปธรรม บทที่ 1 สมองมนุษย์ไม่ถูกออกแบบมาเพื่อคิดระยะยาว มนุษย์ให้ความสำคัญกับปัจจุบันมากกว่าอนาคตโดยธรรมชาติ สมองจะตอบสนองต่อสิ่งที่เห็นและรู้สึกได้ทันที เช่นความสุขความสะดวกสบายหรือการคลายเครียด เงินสำรองเป็นเรื่องของอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น จึงแพ้ทางการใช้เงินในปัจจุบันเสมอ นี่ไม่ใช่ความขี้เกียจแต่เป็นกลไกพื้นฐานของมนุษย์ วิธีจัดการ ทำให้เงินสำรองเป็นเรื่องอัตโนมัติ หากเก็บทันทีที่มีรายได้ ไม่รอให้เหลือแล้วค่อยเก็บ บทที่ 2 ความเชื่อว่าเดี๋ยวค่อยเก็บทำลายวินัย หนึ่งในประโยคที่อันตรายที่สุดคือเดี๋ยวค่อยเริ่ม เพราะมันไม่มีเส้นตายและมักถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ มนุษย์จำนวนมากผูกการเก็บเงินสำรองไว้กับเงื่อนไขเช่น รอรายได้มากกว่านี้ รอหนี้หมดก่อน รอชีวิตนิ่งกว่านี้ แต่ชีวิตไม่เคยหยุดรอ วิธีจัดการ เริ่มจากจำนวนเล็กมาก ตัดคำว่า พร้อม ออกจากสมการ โฟกัสความสม่ำเสมอไม่ใช่จำนวน บทที่ 3 รายได้ไม่พอทำให้คนรู้สึกว่าไม่มีสิทธิ์เก็บ หลายคนที่รายได้น้อยรู้สึกว่าเงินสำรองเป็นเรื่องของคนมีเงิน ทั้งที่ในความจริงคนรายได้น้อยคือกลุ่มที่เสี่ยงที่สุด ความรู้สึกขาดแคลนทำให้สมองโฟกัสแต่การเอาตัวรอดระยะสั้น และตัดความคิดเรื่องอนาคตออกไป วิธีจัดการ เปลี่ยนมุมมองว่าเงินสำรองคือความจำเป็นไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย เริ่มจากเป้าหมายเล็กเช่น1เดือนค่าใช้จ่าย บทที่ 4 สังคมไม่สอนเรื่องเงินสำรองอย่างจริงจัง ระบบการศึกษาและสังคมมักสอนให้หาเงินแต่ไม่สอนให้รักษาเงิน หรือเตรียมรับมือความเสี่ยง หลายคนโตมากับความเชื่อว่าทำงานหนักก็พอ มีรายได้ก็ปลอดภัย ซึ่งไม่เป็นความจริงในโลกปัจจุบัน วิธีจัดการ เรียนรู้ด้วยตัวเอง เลือกเสพเนื้อหาที่เน้นความมั่นคงไม่ใช่รวยเร็ว บทที่ 5 การใช้ชีวิตเพื่อภาพลักษณ์มากกว่าความมั่นคง แรงกดดันทางสังคมทำให้หลายคนเลือกใช้เงินเพื่อรักษาภาพลักษณ์ มากกว่าสร้างความปลอดภัย การไม่มีเงินสำรองมักถูกซ่อนไว้หลังไลฟ์สไตล์ที่ดูดี วิธีจัดการ แยกความสุขจริงออกจากภาพลักษณ์ ให้คุณค่ากับความสงบมากกว่าการยอมรับจากคนอื่น บทที่ 6 ความกลัวทำให้คนไม่อยากมองความจริง การเริ่มสร้างเงินสำรองคือการยอมรับว่าเหตุร้ายอาจเกิดขึ้นได้ ซึ่งสำหรับหลายคนนี่คือสิ่งที่ไม่อยากเผชิญ วิธีจัดการ เปลี่ยนมุมมองว่าเงินสำรองคือการดูแลตัวเองไม่ใช่การคิดลบ บทที่ 7 ไม่มีระบบทำให้เงินสำรองไม่เคยเกิด แม้มีเจตนาดีแต่หากไม่มีระบบเงินสำรองก็จะถูกใช้ไปก่อนเสมอ วิธีจัดการ แยกบัญชีเงินสำรอง ตั้งระบบโอนอัตโนมัติ บทที่ 8 เมื่อเคยล้มเหลวคนจะเลิกพยายาม บางคนเคยเก็บเงินสำรองได้แต่ต้องใช้หมดและรู้สึกท้อจนไม่อยากเริ่มใหม่ วิธีจัดการ เข้าใจว่าเงินสำรองมีไว้ใช้ วัดความสำเร็จจากการเริ่มใหม่ไม่ใช่การไม่เคยใช้ บทที่ 9 ขาดแบบอย่างที่จับต้องได้ เมื่อไม่เห็นตัวอย่างจริงในชีวิตคนจะมองว่าเงินสำรองเป็นเรื่องไกลตัว วิธีจัดการ สร้างแบบอย่างให้ตัวเองและคนรอบข้าง บทที่ 10 วิธีจัดการปัญหาเงินสำรองอย่างเป็นระบบ คำนวณค่าใช้จ่ายจำเป็นต่อเดือน ตั้งเป้าเงินสำรองขั้นต่ำ 3-6 เดือน แยกบัญชีทันที เก็บก่อนใช้ สร้างวินัยไม่รอแรงจูงใจ บทสรุป เงินสำรองไม่ใช่เรื่องของคนพิเศษแต่คือเรื่องของคนที่ไม่ทอดทิ้งตัวเอง การที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่เตรียมเงินสำรอง ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่ฉลาดแต่เพราะไม่มีใครสอน ไม่มีระบบและไม่มีใครย้ำว่ามันสำคัญแค่ไหน ข่าวดีคือไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่จุดไหนคุณสามารถเริ่มได้ใหม่เสมอ เพราะเงินสำรองไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบ ต้องการเพียงความตั้งใจและความสม่ำเสมอ การเริ่มต้นวันนี้คือการปกป้องตัวคุณในวันที่โลกไม่ใจดี